คุณรู้หรือไม่ครับ ประเทศออสเตรเลียเคยประกาศสงครามกับนก ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด นกจริงๆ และไม่ใช่นกธรรมดานั่นนะครับ มันคือนกอีมู นกที่วิ่งไว ขาแรง วิ่งแล้วฝุ่นตลบ และที่พีคที่สุดก็คือพวกมันชนะ วันนี้ผมจะพาคุณไปฟังเรื่องราวสุดเพี้ยน ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์โลก กับสงครามนกอีมูแห่งออสเตรเลีย ถ้าคุณพร้อมแล้วหยิบหูฟังขึ้นมา แล้ววิ่งหนีไปพร้อมกับนกเลยครับ ในปี 1932 ประเทศออสเตรเลียตื่นมาพร้อมกับข่าวดีที่ว่า ไม่มีสงครามโลกแล้ว แต่ข่าวร้ายก็คือ มีสงครามใหม่ กับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นก็คือ นกอีมู ออสเตรเลียแจกที่ดินให้กับทหารผ่านศึก ไปทำไร่ข้าวสาลี ฟังดูดีนะครับ จับจอบ ปลูกข้าว รดน้ำ รอเก็บเกี่ยว แต่ยังทันได้เก็บ ฝูงนกบินมาได้สูงเกือบ2 เมตร วิ่งเร็วเป็นเจ้าโลก นกอีมูมาแล้ว มันมาแบบไม่มีปี่ไม่ขลุ่ย ไม่เคาะประตู ไม่จ่ายค่าเช่า วิ่งเข้าไร่แบบบุฟเฟ่ไม่อั้น ต้นข้าวถูกเหยียบรั้วถูกพัง นกบางตัวทำตัวเป็นมาเฟีย เดินวนรอบแปลงปลูก และจ้องตาชาวนา ชาวนาเริ่มหาวิธีสู้ มีการเอาหุ่นไล่กาไปตั้ง แต่นกอีมูถ่ายรูปเซลฟี่กับมัน บางคนจุดประทัดไล่นก แต่นกอีมูแค่สะดุ้ง และเดินกลับมาพร้อมกับเพื่อนอีก10 ตัว เสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือดังถึงรัฐบาล ไม่มีใครคาดคิดนะครับ ว่าคำร้องขอให้ช่วยยิงนก จะกลายเป็นเอกสารราชการ แต่แล้วรัฐบาลก็จัดให้ ไม่ใช่แจกยาไล่นก ไม่ใช่ขายมุ้ง แต่เป็นการส่งทหารติดอาวุธหนักพร้อมปืนกล ใช่ครับ ประเทศหนึ่งในโลกกำลังประกาศสงครามกับนก นกที่ไม่มีปีกบิน นกที่ดูเหมือนไม่รู้ว่ากำลังเป็นศัตรูของรัฐ และนี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์สงครามที่ทั้งโลกไม่อยากจะเชื่อ แต่ก็เกิดขึ้นจริง รัฐบาลออสเตรเลียไม่ได้มาเล่นๆ เมื่อมีประชาชนขอความช่วยเหลือให้ยิงนก เขาก็ยิงจริงๆ พวกเขาส่งทหาร3 นาย พร้อมปืนกลลิวิสกัน2 กระบอก และกระสุนอีก10,000 นัด ใช่ครับ 10,000 นัด เพื่อยิงนก ผู้นำภารกิจคือนายเมเจอร์เมเรดิธผู้มีความเชื่อมั่นเต็มร้อยว่า ไม่มีนกตัวไหนวิ่งรอดกระสุนเราไปได้ วันแรกของปฏิบัติการที่เมืองแคมเปียน ทหารซุ่มอยู่หลังแนวพุ่มไม้ ฝูงนกอีมู50 ตัวเดินเข้ามา เหมือนรู้ว่ากำลังจะมีอะไรสนุกสนุกปืนกลเริ่มลั่น เสียงดังกึกก้อง กระสุนปลิวว่อน นกอีมูตกใจ วิ่งซิกแซกหลบซ้ายหลบขวา เหมือนเล่นเกมดอดบอล ผลก็คือ ยิงโดนไปตัวเดียว อีก 49 ตัววิ่งหนีอย่างสวยงาม นายเมเรดิธเหงื่อตก ทหารอีกคนพูดเบาๆว่า นกมันเร็วเกินไป วันถัดมา พวกเขาเปลี่ยนแผน เอาปืนกลขึ้นรถบรรทุกแล้วไล่นกแบบ Fast and Furious แต่ถนนเป็นหลุม รถสั่นเหมือนจะหลุดจากกัน ปืนกลยิงส่ายไปทั่ว ไม่นกก็ฟ้าและก็ดิน ผ่านไป1 สัปดาห์ยิงกระสุนไป 2,500 นัด ได้ประมาณ 100 ตัว เทียบแล้วคือยิงเป้าเปลืองกว่าเล่นตู้เกม สื่อเริ่มตั้งคำถาม ประชาชนเริ่มหัวเราะ บางคนพูดว่าให้เด็กป.6 ไล่ยังจะได้เยอะกว่า และทหารเริ่มเข้าใจแล้วว่าศัตรูตัวนี้ไม่ได้มาเล่นๆ หลังจากโดนนกหลอกกลางวันแสกๆ นายเมเจอร์เมเรดิธเริ่มคิดว่านี่อาจจะไม่ใช่นกธรรมดา แต่อาจจะเป็นนกสายลับ หรือเป็นนก CIA ก็ได้ ทหารเริ่มสังเกตเห็นว่า ฝูงนกอีมูไม่ได้วิ่งมั่วๆ แต่มักมีตัวหัวหน้า เดินนำหน้าเหมือนแม่ทัพ มันวิ่งก่อนส่งสัญญาณให้ตัวอื่นตาม เวลาเจอเสียงปืน มันไม่ตกใจ แต่พานกตัวอื่นกระจายหลบ แบบมีระเบียบ มีแผน มีท่า panic แบบซ้อมมาแล้ว เมเรดิธถึงขั้นกล่าวกับนักข่าวว่า ถ้าเราเจอทหารศัตรูที่เคลื่อนที่ได้เหมือนนกอีมู เราคงไม่รอดจากสงครามโลกแน่นอน บางฝูงวิ่งวนไปมา บางฝูงปลอมตัวไปซ่อนในพุ่มไม้ บางฝูงกล้าขนาดเดินกลับเข้าฟาร์มหลังจากที่ทหารกลับไปแล้ว แบบเดี๋ยวก็มากินต่อนะจ๊ะ พอทหารเริ่มจับทางได้ นกอีมูก็เปลี่ยนยุทธวิธีอีก มันแยกฝูงออกเป็นกลุ่มเล็กๆ วิ่งคนละทาง แถมวิ่งเร็วเหมือนลงแข่งโอลิมปิก ทหารไล่เหนื่อย หายใจหอบ ยิงก็ไม่โดน รถก็พังรั้วก็เสีย นกก็ยังอยู่ครบ แต่กำลังพลทหารเริ่มอ่อนล้า คนในบ้านเริ่มทำเสื้อยืดล้อว่า อีมู3 อาร์มี่0และรัฐบาลเริ่มเงียบ เหมือนคนที่รู้ตัวแล้วว่า เผลอเล่นกับเกมที่ไม่มีปุ่ม exit ผ่านไป2 สัปดาห์ปืนกลก็ยังยิงอยู่ นกก็ยังวิ่งอยู่ และชาวบ้านเริ่มหัวเราะจนลืมร้องไห้ สื่อมวลชนเริ่มลงพื้นที่ บางฉบับพาดหัวว่า ออสเตรเลียเอาจริงกับนก นกก็เอาจริงเหมือนกัน มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งวาดการ์ตูน ทหารยืนยิงนกอย่างตั้งใจ ข้างๆ มีนกอีมูนั่งจิบชาอ่านแมกกาซีน ชื่อเรื่องว่า เมื่อปืนเจอกับขนนุ่ม ประชาชนเริ่มตั้งคำถาม เงินภาษีที่ควรไปซ่อมถนน โรงพยาบาล หรือซื้อจักรยาน ดันถูกเอาไปซื้อกระสุนไล่นก ยิงทีละนัดเป้าไม่โดน นกยืนงงในดงกระสุน บางคนเสนอให้เปลี่ยนวิธี เราน่าจะไปขอเจรจากับนกนะเผื่อมันจะมีตัวแทนหรืออย่างน้อยเอานกมาอบรมทหารหน่อยก็ดี เมเจอร์เมเรดิธเริ่มน่าเครียด แต่ในใจเริ่มเอนเอียงไปทางนก เขาพูดเบาๆว่า ผมนับถือมันแล้วครับ มันเป็นนักวิ่ง นักหลบ และนักวางแผนที่ยอดเยี่ยม ในขณะที่ฝูงนกยังคงเดินเรียงแถวเข้าไร่ ชาวนาบางคนเริ่มยอมรับชะตากรรม ตั้งป้ายไว้หน้าบ้านว่า ไร่นี้บริหารโดยสมาคมนกอีมู ทหารยิงไป1,000 นัด ได้นกมาอีกไม่กี่ตัว ฟาร์มเสียหายเหมือนเดิม แต่เสียงหัวเราะกลับเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะนี่ไม่ใช่แค่สงครามกับนก มันกลายเป็นโชว์ประจำเมืองของชาติไปแล้ว หลังจากที่ยิงกระสุนไปเกิน 9,000 นัด นกตายไม่ถึง 1,000 ตัว ซึ่งถ้าคิดดีๆ คืออัตราส่วนที่แม่นยำพอๆกับการหลับตาคว้าลูกดอก ใส่แฟนเก่าระหว่างจะโดน <laughs> รัฐบาลออสเตรเลียเริ่มเงียบ เสียงปืนหายไป เสียงถอนหายใจเริ่มเข้ามาแทน ไม่มีแถลงการณ์ ไม่มีข่าวหน้าหนึ่ง มีแค่รถบรรทุกของทหารที่ค่อยๆถอยออกจากเมืองแคมเปียน เหมือนคนที่ไปงานเลี้ยง แล้วรู้ตัวว่าใส่ชุดผิดธีม นายเมเจอร์เมเรดิธกลับบ้านพร้อมปืนกลที่เหลือกระสุนเพียงนิดหน่อย เขาไม่ถูกลงโทษ ไม่ได้ถูกยกย่อง แค่ถูกถามว่า แล้วมันบินได้ไหมวะ ชาวนาก็ไม่ว่าอะไร เพราะสิ่งที่เหลืออยู่คือ เศษข้าวสาลี กับนกที่เดินอย่างภาคภูมิในไร่ บางคนเปลี่ยนอาชีพไปเลี้ยงไก่ บางคนทำใจปลูกพืชที่นกไม่ชอบ บางคนเปิดร้านขายของที่ระลึกชื่อว่า ขนนกแห่งชัยชนะ ภารกิจที่เริ่มต้นด้วยปืน จบลงด้วยการยอมรับว่า เออ เราแพ้นกเว้ย และนกอีมูก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันชนะ มันแค่วิ่งไปหาอาหาร วิ่งหนีเสียงดัง แล้วกลับมาวนกินอีกรอบหนึ่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คนจำได้ และทั้งโลกก็จดเอาไว้ในประวัติศาสตร์ว่า ออสเตรเลียเคยแพ้สงครามให้กับนกที่บินไม่ได้ หลายปีผ่านไป แต่ชื่อของสงครามนกอีมูยังไม่หายไปจากปากคนทั่วโลก มันไม่ใช่แค่ข่าวเก่า แต่มันคือมุกอมตะ ที่ถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกลายเป็นตำนาน นักเรียนในโรงเรียนออสเตรเลียเรียนเรื่องนี้ในวิชาประวัติศาสตร์ บางคนคิดว่าอาจารย์แกล้งหลอก บางคนหันไปถามเพื่อน นี่มันเรื่องจริงเหรอวะ และครูต้องตอบคำถามอย่างจริงจังว่า ใช่ครับ เรื่องจริง และเรายิงนกไม่โดน หนังสือเรียนเขียนว่า ภารกิจควบคุมประชากรนกอีมู แต่ทุกคนได้เหมือนว่า สงครามที่เราพ่ายให้กับนกหัวเราะ ในปีต่อๆมา ของที่ระลึกเริ่มผุดขึ้นทั่วรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย หมวกปีกติดโลโก้ Emu War Veteran เสื้อยืดลาย Emu 1 Human 0 แม้แต่ร้านกาแฟยังตั้งเมนูใหม่ว่า ลาเต้นกผู้ชนะ มีการเรียกร้องให้สร้างอนุสรณ์สถาน แต่แทนที่จะมีรูปปั้นทหารถือปืน ทุกคนเสนอให้เอารูปปั้นนกอีมูใส่แว่นดำ ยืนโพสท่าเท่ๆแทน เรื่องนี้ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้มีเกมอินดี้การ์ตูนบน TikTok และมุกที่ใช้ได้ตลอดว่า ยังดีที่ชีวิตฉันไม่แย่ขนาดออสเตรเลียตอนแพ้นก และแม้ว่าจะผ่านไปกี่ปี และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี สงครามนี้จะยังคงถูกพูดถึง ไม่ใช่เพราะมันยิ่งใหญ่ แต่เพราะมันจริง และเพราะมันตลกเกินกว่าจะเป็นเรื่องจริงได้ ในบรรดาสงครามทั้งหลายในโลก มีแค่สงครามเดียวที่ผู้ชนะไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองชนะ นั่นคือสงครามนกอีมู เพราะตลอดระยะเวลาหลายสัปดาห์ที่ทหารวิ่งไล่ยิง นกอีมูไม่ได้เปิดประชุม ไม่ได้ตั้งกองบัญชาการ ไม่ได้ร้องปลุกขวัญ มันแค่วิ่ง แล้วก็กิน แล้วก็วิ่งใหม่ แล้วก็กินอีก ทหารเหนื่อย ชาวนาหัวร้อน แต่นกอีมูยังคงทำหน้าเฉย เหมือนมันไม่ได้อยู่ในพล็อตเรื่องเดียวกัน บางตัวโดนยิงก็แค่ล้ม แต่ตัวอื่นวิ่งต่อแบบไม่มีแม้แต่การไว้อาลัย ไม่มีพิธีมอบถ้วย ไม่มีเหรียญรางวัล ไม่มีคำว่าชนะสำหรับนก มีแค่ข้าวสาลีเต็มท้อง กับรั้วที่พังเพราะเท้านกวิ่ง และที่น่าตลกที่สุดก็คือ มนุษย์คือฝ่ายที่สร้างคำว่าสงครามขึ้นมาเอง เขียนรายงานราชการ ส่งกองทัพ จัดกระสุน แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ตอบรับแม้แต่ครั้งเดียว มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรายิงมันเพราะอะไร และที่แน่ๆ มันไม่มีวันเข้าใจว่า เอ๊ะ เราชนะแล้วเหรอ ในประวัติศาสตร์โลก มีผู้ชนะที่ลืม มีผู้แพ้ที่ไม่ยอมรับ แต่มีแค่ที่นี่ ที่ผู้ชนะไม่เคยรู้เลย ว่าเคยไปรบ 80 ปีผ่านไป นักท่องเที่ยวต่างชาติยังแวะมาเยี่ยมพื้นที่อดีตสนามรบ บางคนถามว่า มีนกอีมูจริงไหม เจ้าถิ่นก็ตอบง่ายๆว่า มีครับ แต่เราขออยู่กันแบบไม่ยิงกันแล้ว ทุกวันนี้นกอีมูยังคงวิ่งอยู่ในชนบทของออสเตรเลีย เดินเฉิดฉายแบบไม่มีใครกล้าลั่นไกใส่ และบางครั้งเมื่อทหารเกษียณมาเยี่ยมไร่ พวกเขาก็สบตากับนก ยิ้มให้กันเบาๆ แบบเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไร เหมือนจะบอกว่า เฮ้ย รอบนั้นมึงชนะก็จริง แต่รอบเนี้ยขอถ่ายรูปก่อนนะ ตำนานจบ แต่ภาพยังอยู่ และเสียงหัวเราะไม่มีวันหมดอายุ และถ้าคุณชอบเรื่องราวฮาๆแบบนี้ประวัติศาสตร์แปลกๆแบบนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้กับช่องประวัติศาสตร์แบบนี้ก็มีด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ